สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดกันต่อเลยเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันค่ะอ้ายมา นี่ค่ะทุกคน โอ้โอ้อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่อีกเพียบ อันนี้เด้ออันนี้แม่นบ่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเนาะทุกคนฮะ อารมณ์เหมือนเก็บเห็ดปวกไก่น้อย เอ้า มันหลายเนี่ยนี่ทั่วบริเวณเลยพี่น้องเอ้ย เอา เก็บหม้องนี้ก็สิได้เมื่อแล้วค่ะว่าซะ เก็บเอาแต่เห็ดอันนี้แหละ นี่ค่ะ โอ้โห เอาบริเวณนี้หลายคัก ทุกคน พูดนะเห็นอยู่บ่พู เสร็จละนู่น นู่นนู่น อุ้ยหลายหลาย มามา เบิ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ป้าใบไม้เปลี่ยนสีไปแล้ว นี่นี่นี่ทุกคน นี่ค่ะเบิ่ง ตกใจทุกคนมีคน ก็อยู่คนเดียว ก็แอบเสียวอยู่นะ อยู่คนเดียวก็แอบเสียวอยู่นะ ที่ไม่อยู่ข้างนอกค่ะ แต่ป่าเป็นตาย้านบ่ก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ แต่เพียงแค่เป็นคนบ่ <laughs> เป็นคนขี้ย้าน โอเค ได้หลายแล้วพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ โอ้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 ตัวนี้ให้จุ่มหนึ่ง โอ้โอ้นี่ไง นี่ไง โอ้หลายอยู่ คุณ ใช่ละตรงนี้ จุ่มนั่น จุ่มนั่น นี่ค่ะ <laughs> กล้อง กล้องกับตา กับมือมันสิบ่สัมพันธ์กันเด้อบัดนี้ ตาแนมหาแต่เห็ดผู้ใด มือหนึ่งก็เก็บ มือหนึ่งถือกล้อง ตาเพิ่นแนมไปทางหน้าทางใน โอ้ สุดยอดเลยคนนี้ นี่ค่ะ ทุกคน ได้หลายนะแม่ นี่ได้แกงหนึ่งแล้วแกงใหญ่แล้ว นี่ค่ะทุกคน ยังมีอีก โอ้เมื่อกี้นี่กะ มันก็ย่างไปหาย่างเก็บเอาเก็บเอาทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวสิได้ออกไปแล้วเด้อย่านพี่ใหม่เพิ่นถ่าค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เก็บตรงนี้แล้วก็ จะออกไปหาพี่ไม้เร็ว หกโมงครึ่งแล้ว โอ้โหเก็บอย่างนี้แหละโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันก็มีไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดจังได๋เฮาสิออกจากป่าได้เนาะนี่ หลายเด้อนี่ทุกคน เห็นไปทั่วทีปเลยเนี่ย เนี่ยค่ะได้เยอะ โอ้นี่ จุ่มนี่แห้งสวย พอปานเห็ดไก่ จุ่มนี่เบิ่งเนี่ยทุกคนเออนี่ นี่ ชัดๆดูชัดๆ เป็น เป็นดอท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  โอเคว้าว เป็นถุงนี่แหละนี่เห็นว่านี่ เจออีกแต่ไม่ใช่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเพราะดอกใหญ่เกินไหนดูสิ โอ้โหทุกคน แม่นค่ะ ป้าเธอดอกใหญ่ได้ขนาดนี้เต้ คุณนะ นี่ เธอก็ดอกใหญ่ได้เหมือนกันเหรอเนี่ย นี่ค่ะ ตอนแรกแม่มา นึกว่าบ่แม่นค่ะ โอเคค่ะได้เห็ดแครอทมาดอกหนึ่ง สวยมากเห็ดแครอทดอกนี้ โอ้โห เจออีกหนึ่งดอก ใหญ่ๆ ใหญ่ๆเนี่ยสิออกแล้วได้นี่ทุกคน จะออกแล้วแต่มาเจอเพิ่นก็เลย นี่ เนี่ยอุ๊ย ทุกคน เห็ดแครอท เห็ดแครอทก็มี เห็ดแครอทดอกบางใหญ่ เนี่ยค่ะ โอ้ได้เด็กเห็ดแครอทอุ้ย สองดอกละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ เบิ่งทุกคนเห็ดแครอทด้วยนี่ นี่ก็เห็ดแครอทโอ้โหดอกบักใหญ่ เบิ่งค่ะ พุ่นน่ะ หลุด เห็นบ่ล่ะ ทุกคน หมด เนี่ยค่ะอุ้ยนี่ไง นี่ไง Dad,
Yeah.
you come see me?
How come your phone doesn't work?
What phone?
I tried to call your phone.
<laughs>
Turn it off?
My iPhone?
No, your regular phone.
No, the one I'm using right now?
Yeah.
I don't know.
No.
Because I'm making a video, maybe.
Mm, okay.
Why you miss me? Uh, because I'm using my phone, that's why. เธอนี่ในยามเขาเขาปามาตามหาเมีย โอ้ยทุกคน จะกลับแล้วนะ แต่เห็ดไม่ยอมให้กลับค่ะ อุ้ยนี่มันเห็ดแครอทนี่ นี่มันเห็ดแครอทนี่มันเห็ดแครอทเอ้าตรงนี้ โอ้ยนี่ไว้บ่ได้ ใช่ละ คุณสามีมาตาม โทรติดต่อเมียบ่ได้เพิ่นว่า <sighs> โอ้ โอ้โห โอ้โห คน เก็บมือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล้อง เก็บกล่องเนาะ สรุปได้เห็ดไอ้นี่นะ เห็ดไก่ป่านี้นิดเดียวเอง เก็บบ่เบิดดอกทุกทุกคน สิได้กลับแล้วล่ะ แกเข้ามาเป็นห่วงซื่อๆนั่นแหละ แต่ว่า เขาเฮ็ดงานเนาะ คนก็เมื่อย มันก็เมื่อยคือกัน เพราะว่าบ่ได้นอนอย่างที่บอกบ่ได้นอนค่ะ โอ้ย โอ้ย มันเยอะเกิน มันเยอะเกินดูทุกคน มันเป็นทั่วบริเวณเลยพุ่นนะ พุ่นนะ ว้าทุกคน เนี่ย คนมันเต็มเลย เต็มเลย เนี่ยค่ะ มันสิได้ปิดกล้องเก็บเห็ดแล้วเด้อบัดนี้ สิได้เร็วๆ สิได้กลับบ้าน นี่ โอ้ เสียงหวอ เกิดอะไรขึ้น เอาเสือ เสียงเป็นตาย้านแท้บัดนี้ พอแล้วเด้อทุกคน พอแล้วเด้อ สิ <coughs> อ๋อบางอันก็เอาบ่ได้นี่ เนี่ยค่ะทุกคน เก็บกล่องนี่ก็สิเมื่อแล้วล่ะบัดนี้ เนี่ยค่ะ เต็มถุงแล้วนี่ ได้หลายละ คุณนะ เห็ดแซ่บคือกัน อันนี้ก็คือเห็ดปวก <laughs> เบ้าแล้วเบ้าอีก แต่เชื่อเหอะ เบ้าไปแล้วในคลิปก็สิมีคนถาม รสชาติเป็นจั่งใดสุเจ้าก็ดี เบิ่งคลิปให้แน่ อย่าถามในคลิปก็บอกอยู่ เห็นว่าก็ดี โอเคนะคะทุกคนพอแล้ว ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาแล้วแต่มาเจอเห็ดถั่ว นี่ค่ะ นี่ กลับมาบ้านแล้วเด้อพี่น้องมา <laughs> เดี๋ยวพาชมดอกไม้หน้าบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็โอเคอยู่เด้บ่ได้หดน้ำเลย <laughs> เป็นอาทิตย์ ตั้งแต่กลับมาก็บ่ได้หดน้ำเด้อ เนี่ยค่ะ เหมือนเขาก็ ก็จังเขาขึ้นใหม่อ่ะทุกคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> เออ เนี่ย ตอนแรกว่าสิบ่อันนี้แล้วอันนี้ก็ดี อันนี้คือปล่อยแล้วนะคะ มึงฝนเอาเห็ดไอ้เศษเห็ดมาโยน เนี่ยค่ะ นี่ เบิ่งดอกไม้ ยังงามอยู่ เนี่ย ดูความแห้งค่ะ อืม คิดถูกนะเนี่ย เอาไอ้ไอ้เสื่ออันนี้มาปลูกนี่ เนี่ย ไอ้เนี่ยพี่ใหม่เพิ่นตัด เพิ่นไอ้ตัดฟืนไป โอ้ทุกคน เบิ้งหมาก ว้ายหน่วยบางใหญ่พุ่นนะ เออ ยังมีอยู่ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ทุกคน ขนาดว่าบ่ได้หดไอ้ น้ำได้นี่เบิ่งแห้ง มาเบิ่งเห็ดพุ่น เห็ดเดียก็ยังมีค่ะ ตายไปแล้ว อู้นี่ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมเห็ดเดียค่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหม เนี่ย เก็บไปรวมกันสิ เออ นี่ได้ไหม โอ้ยเฒ่าแล้ว โอ้ยอันนี้ก็บ่เอาแล้ว เอาแค่นี้ นี่เนาะทุกคน สรุปผลงานของฝนเนาะ ได้เห็ดไก่ไม่เยอะ เห็ดไก่แค่นี้ค่ะ ได้เท่านี้แหละ แต่ก็งามอยู่ แล้วก็ได้เห็ดอย่างอื่นเนี่ยฝนเป็นปิดกล้องแล้วฝนก็ย่างหาเก็บเพิ่มค่ะ อย่างรวดเร็ว อยู่ถุงบางใหญ่เนี่ยก็สิได้ประมาณ โอ้สองหม้อแกงไปได้เนี่ย ว่าไป เห็ดแครอทค่ะ สวยมาก เห็ดแครอทกับสิแซ่บคือเห็ดไอ้กอบ้านเฮาค่ะ อันนี้ก็สิแซ่บคือเห็ดปวก อันนี้ก็เห็ดปวก อันนี้เห็ดเดีย เห็ดกวาง อันนี้คือเห็ดฟางอันนี้ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ